สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่บีมีไข่ช็อกโกแลตมา อุ้ย ไข่ช็อกโกแลตมา2ใบ เคยเอาไข่ช็อกโกแลตมาให้ดูแล้ว ไข่จ้อยเนาะ วันนั้น2ใบเหมือนกัน2ฟอง แต่วันนี้จะเป็นคนละแบบ จะเป็นช็อกโกแลตแข็งๆ จะไม่ใช่แบบวันนั้นที่เป็นขนมแบบใช้ตัก เดี๋ยวมาดูกันว่าแตกต่างกันยังไง แล้วข้างในนี้ จะมีอะไร เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวให้น้องนาชาเลือกก่อนว่าเธอจะเอาแบบไหน เพราะแม่บีมันจะมี2แบบ และข้างในนี้มันก็จะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันนะ ให้น้องนาชาเลือกก่อน
ณวันนี้
ปล่อยเธอเลือกก่อน โอ้เลือกไวมากเลย
น้องต้องแค่เขย่า
อ่ะ เดี๋ยวมาแกะกันนะคะ น้องนาชาไม่ชอบ ไข่ช็อกโกแลตกับอันนี้ น้องนาชาไม่ชอบกิน แต่แม่บีชอบ น้องนาชาบอก ไม่ชอบ
นี่อร่อย
ไม่ค่อยเชื่อ
อันนู้นอร่อยกว่า
นี่แกะออกมาแล้วเป็นแบบนี้
แน่ แน่แน่แน่
อ่ะ แกะกันว่าข้างในจะเป็นอะไร ด้านในมันก็จะมีของเล่นแอบแฝงมาข้างใน หลอกเด็ก
นี่
แม่บีชอบกิน
อะไรวะ ต้อง
มันก็อร่อยดีนะ
กิ๊บ กิ๊บ เราได้กิ๊บ
กิ๊บติดผมเหรอ
ติดผม นั่นน่ะสิ
เอาไปให้ดูกล้องใกล้ ใกล้ๆกล้อง
นี่กิ๊บ กิ๊บนี่
โอ้แม่บีได้ของเล่นอ่ะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยหรือใช่ไหมใช่ของเล่นหรือที่หนีบกระดาษ
ไม่รู้
หนูนั่งก่อน น้องนาชาได้กิ๊บ
แต่กิ๊บสวยๆ
กินก่อนนะ
ไม่ชอบมากต้องกินไป
ไม่ชอบมากแต่กินได้
<laughs> อ๋อ
ไม่ชอบก็เดี๋ยวมากินเอง อ๋อ เป็นกบกระโดด
เดี๋ยวก่อน
มีวิธีให้เล่นเนี่ย เห็นปะ
ไม่เห็นวิ่งให้
เล่นยังไงไม่รู้
ตัวก่อนดู
เดี๋ยวให้น้องนาชาอ่าน
เข้าใจ
<laughs> เข้าใจ อาจจะไว้ขนาดนั้นอ่ะเล่นยังไงดู
มันแค่ต้องดู อ่ะ มันจะเป็นยังไง
หนูเล่นให้กล้องดูมาจะกิน
วิช็อกโกแลตหนูเนาะโอเคตรงนี้ มันเนี่ย
เฮ้ยจนกล้องแล้ว
<laughs> หนูไม่มาโอ้
ชนกล้องแล้ว
โอเค อ่ะส่งทำยังไง ทำให้มันอย่างนี้ก่อนแล้วก็ทำอะไร
ใช้ดีดกับพื้น
ที่พื้นหรอก่อนนะ
เห็นไหมไม่เห็นหรอกนี่กระโต๊ะนี่ไงคุณ
อ่ะเห็นไหมได้ละ
นี่กระโต๊ะนี่ไงคุณ น้องชายได้กิฟผีเสื้อแต่แม่เมย์จะติดให้ดู
Wow.
เอาให้มาให้เล่นตรงนี้ให้ดูคุณ นี่สวยไหม กิฟผีเสื้อ
มา
แค่นั้น ดีดแข่งกัน เดี๋ยวผมลงหน่อย สำหรับดีดแข่งกันเนาะ ว่าใครจะไกลกว่า แล้วลักกี้บอกรู้แล้ว
And?
มานี่ดูเองมา
Yeah.
ใช้อะไรไม่ได้เลย
Hmm.
เอาตัวนี้ไปไว้ข้างหน้า
ทำถูกมาแล้ว
แล้วก็ เอาตัวนี้มาหาเรา
อืม
แล้วก็ดีด
อืม
แค่นี้ มือมันไม่ถนัดอย่าหัวเราะ อย่าหัวเราะเยอะ2 นิ้วเขาบอก2 นิ้ววาง <laughs> มันไม่ถนัดอะลูก คือ เอาอยากจะเล่นให้ดู
แต่ทำไม่เป็น
แต่ว่าพื้นที่มันไม่อำนวยนะคะ เอาตัวนี้มาหาตัวเราแล้วก็ดีด นี่ไงใช่ด้วยเห็นไหม
แล้วก็ทำเป็นนะดิกี้มันก็ล่วงอ่ะ
ตะกี้มาไม่ได้มองอ่ะมาใหม่มาใหม่มาใหม่ทีนึง นี่นะคะมันเป็นอันนี้เป็นตั๊กแตนตัวนี้ไม่ใช่กบมันมีกบมีตั๊กแตน เขาให้เอา เจ้านี่ตั้งฮะหันหน้าเข้ามาหาเรา แล้วก็ กดหัวมัน2 นิ้ว แล้วก็แต่มาไม่ถนัด แม่ปีไม่ถนัดเอามือเดียว ปล่อย อย่างนี้
ให้ไม่รู้
แล้วก็แข่งกัน
ก็ทำเป็น
แค่นั้นเอง ช็อกโกแลตน้องนาชาไม่ชอบค่ะหมดไปแล้ว
อุ้ย
นะน้องนาชาบอกไม่ชอบมากหมดไปแล้วแม่บีก็หมดไปแล้วอร่อย
ไงวะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว5 นาทีแล้วเร็วเร็วเร็วมาลาก่อนมาลาก่อนเดี๋ยววันหลังค่อยเอาของใหม่มาให้ดู
อะไรนะจ๊ะอะไรนะจ๊ะ
มาไว้ก่อน
อะแอปเปิ้ล
วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย